สวัสดีครับวันนี้บ่ายแก่ๆนะครับแดดแรงๆครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาเสนอบอนสี ตู้ของพี่ชายผมนะครับผมนะครับ ก็มีมาพอสมควรครับผมเป็นไม้ราคาเบาๆครับผมจับต้องได้นะครับผม เดี๋ยวนะครับค่อยๆไล่ไปทีละต้นนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่ต้นนี้ก่อนนะครับไล่ไล่ต้นต้นบนให้อ่าคุณผู้ชมได้รับดูได้รับฟังนะครับผม อ่าอันนี้เป็น
หลวงลาด
หลวงลาด
สองต้นนะครับ
สองหลวงลาดสองต้นนะครับ
ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อุ้ยถูก สองร้อยห้าสิบเหรอครับเนี่ย
เออฟอร์มนี้สวยนะครับ
โอ้ สองร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชมครับ
คุยได้ครับต่อรอง
ไซส์ใหญ่ไซส์โตเบ้อเร่อแล้วครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับมีสองต้นนะครับวันนี้ หลวงลาดเสน่หานะครับผม ต่อมาเป็นอันนี้อะไรนะครับ
มัคควานครับ
มัคควานรังสรรค์นะครับผม
ปล่อย
ป้ายฮาร์ปขนาดนี้นะครับ
ปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ
วันนี้ปล่อยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยห้าสิบครับ
ห้าร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับห้าร้อยห้าสิบครับฟอร์มไซส์ตั้งแม่เลยนะครับผม ต่อมาเราก็จะมาไล่ดูตัวเก่งของพี่ชายผมวันนี้นะครับ
ตัวเก่ง
นะครับ อันนี้หลอดใหม่ของเขาครับผม ดูกันนะครับผม อ่า เป็นเจ้าจักรพรรดินะครับผม หลอดต้นๆเขานะครับนี่ครับ ป้ายทุกใบครับผม นะฮะป้ายเก่งขึ้นตลอดเอ้าล่าสุดครับขาวเกือบเผือกครับผมนะครับเจ้าจักรพรรดิต้นนี้ต้นนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
เขียวเขียว พันสองร้อยบาทครับ
พันสองร้อยบาทปล่อยถูกมากไซส์ตั้งแม่เลยนะครับผม นะครับไม้ลงหัวมีเขี้ยวแล้วนะครับผมเจ้าจักรพรรดินะครับผมพันสองร้อยบาทนะครับผม ต่อมาก็เป็นโอ้นี่เพชรเจ็ดสีนะครับผม
เพชรสี
กัดสีขนาดนี้นะครับผมป้ายป้ายครับผม โอ้ป้ายสวยซะด้วยนะครับผม
ปล่อยไปราคาเบาๆเลย
ป้ายริมขอบนะครับผม อ้าวอันนี้ติดป้ายเหลืองครับผมใบนี้เป็นหลอดใหม่นี่นะ ติดป้ายเหลืองครับผมเพชรเจ็ดสีนะครับผมอืมตอนนี้เปิดอยู่ที่ พันสองร้อยบาทนะครับพันสองร้อยบาทติดป้ายทุกใบเหมือนกันนะครับ โอ้เพชรเจ็ดสีต้นนี้พันสองร้อยบาทนะครับ อ้าวต้นนี้ยังอยู่ครับผมอ๋อวันนั้นเขายังเด็กอยู่ศิลานักปราชญ์นะครับ
ศิลานักปราชญ์
ศิลานักปราชญ์แปดร้อยเท่าไหร่นะครับ
แปดร้อยห้าสิบบาทครับ
แปดร้อยห้าสิบบาทครับผมศิลานักปราชญ์ครับผมกำลังสวยเก่งเลยครับผม ศิลาหุ้มทองมาครับผมวันนี้ศิลาหุ้มทองมาครับผม
แปดร้อย
ดูนะครับผม อุ้ยหน้าเทพนี่นาครับผม ครับผมต้นนี้เท่าไหร่นะครับ
แปดร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ
แปดร้อยห้าสิบแล้วครับผม
อันนี้ลดไปหน่อย
อ่า อันนี้โทนแดงครับผมโทนแดงโทน
อันนี้ลดให้ร้อยนะ
โทนป้ายขาวนะครับผมศิลาหุ้มทองต้นนี้นะครับเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
อ๋อเล็กลงมาหน่อยเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมสวยนะครับผมต้นนี้อนาคตดีแน่นอนเจ็ดร้อยห้าสิบศิลาหุ้มทองต้นนี้นะครับท่านผู้ชม
ให้เล็ก
ต่อมาเป็นอ้าวชายชนครับผมชายชนวันนี้มาด้วยครับ
ชายชนครับต้นนี้กัดทุกใบครับสวยๆเลย
ป้ายสีป้ายป้ายทุกใบครับผมนะครับใจใจเย็นครับเพราะคลิปที่แล้ว อ่าท่านผู้ชมตาลายมากครับผม
ค่อยๆเลื่อนค่อยๆ
นะครับชายชนตัวนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าร้อยห้าสิบครับ
โอ้ห้าร้อยห้าสิบครับผม โอ้โหสวยมากครับผมห้าร้อยสิบ ต่อมาเป็นไอ้รัตนสินนะครับรัตนสินนะครับ รัตนสินฟอร์มนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบครับ
โหราคาน่าตกใจครับผม ราคา หน้าสวนที่แม่ค้ารับยัง โอ้ สู้ไม่ไหวเลยนะครับ เอาพริกกระเกลือครับผมพริกกระเกลือฟอร์มใหญ่มาก โหนี่ไม้แยกหน่อเลยนะต้นนี้ครับผม ต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าร้อยบาทครับ
โหต้นใหญ่มากนะครับห้าร้อยบาทเหรอครับ
ครับผม
เอาเอาครับ แบ่งปันกันไปนะครับต้นใหญ่มากครับพริกกระเกลือต้นนี้ ก้านน้ำตาลดำเลยนะครับผมนะครับพริกเกลือต้นนี้ ห้าร้อยบาทครับผม ไอตัวนี้เพชรแดงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดครับผมเพชรแดงครับผมก้านแดง สาย dark แล้วนะครับผม ตัวนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยยี่สิบบาทครับ
ร้อยยี่สิบบาทแล้วครับผม
ครับผม
อ๋อครับผม ต้นนี้ก็เพชรแดงนะครับผม นะครับต้นนี้ยังไม่ปล่อยครับผม ครับเอาไว้ไว้ก่อนปล่อยถูกไปครับ โอ้ร้อยยี่สิบบาทแล้วครับตัวนี้ ขอร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับผมนะครับปล่อยด้วยครับผม โอ้ อันนี้เป็นใน เอ่อ จังหวัดมุกดาหารนะครับผมจังหวัดมุกดาหารต้นนี้เปิดอยู่ที่ เอ่อเก้าร้อยห้าสิบนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบครับผม อ๋อตอนนี้เป็นไอ้ดาวดาวเคียงดินนะครับผมดาวเคียงดินแผงนะครับผม นะครับใครยังไม่มีนะครับผมดาวเคียงดินนะครับ นะฮะ ถ้าถ้าป้ายขึ้นมาก็ณเมืองนนท์ดีๆนี่เองครับดาวเคียงดินนะครับผม ต้นนี้เปิดอยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับผมดาวเคียงดินครับผมแผงเขียวนะครับ ศิลาหุ้มทองไม้แยกหน่อต้นนี้นะครับศิลาหุ้มทองไม้แยกหน่อต้นนี้หน้าเทพสีชมพูนะครับผม มีครบทุกสีนะครับผมมีทั้งติดป้ายทองติดป้ายนะครับผมต้นนี้สวยครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับผม ต้นนี้นะครับเปิดให้อยู่ที่ เอ่อ พันเดียวครับผมไม้แยกหน่อนะครับวันนี้พันเดียวครับไม้แยกหน่อต้นนี้
ตัวนี้
อ่า ต้นนี้นะครับผม
นางฟ้าจำแรงครับ
นางฟ้าจำแรงครับผมตัวนี้ให้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ปล่อย สองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาทนะครับ ราคาเบาๆเลยครับ เดือนพฤษภาคมต้นนี้นะครับรับมานะครับ นะฮะอ่ารับมาเดือนพฤษภาคมต้นนี้เดี๋ยวเข้าร่มหน่อยแดดสองเดือนพฤษภาไซส์ตั้งแม่ได้นะครับผม ใครยังไม่มีนะครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเดือนพฤษภาครับผม อันนี้เป็นไอ เอ่อ แววมยุรานะครับผม เขาเริ่มกัดสีแล้วครับผม แววมยุราต้นนี้ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผม ไม้เพิ่งออกจากตู้นะครับอ่า อันนี้เป็นไทยไทยนิยมนะครับผมไทยนิยมนะครับไม่ใช่อ่า
ไม่ใช่สตรอเบอรี่
ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะครับไม่แล้วก็ไม่ใช่ ไออะไรอะที่ใบกลมๆนะครับ ต้นสองต้นนี้นะครับผม ปล่อยให้อยู่ที่ต้นละสองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะครับผม ไทยนิยมนะครับผม ปล่อยเบามากครับผมวันนี้ อ่าเป็น อันนี้เป็นสีเป็นจะเอ้มิ่งมงคลนะครับผมมิ่งมงคลมิ่งเออมิ่งมหามงคลครับผมขอโทษที มิ่งมหามงคลนะครับผม เอ่อ ก็ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่ต้นละร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมิ่งมหามงคลนะครับเริ่มกัดสีแล้วครับผม เป็นลูกไม้ไก่นะครับผมลูกไม้ไก่ครับผม ลูกไม้ไก่ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดสิบบาทนะครับผมโอ้ลูกลูกดกมากเลยครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับ อันนี้ก็ ลูกไม้ไก่ครับผม ปล่อยเจ็ดสิบบาทครับ นี่ก็ปล่อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมไซส์โตๆอย่างนี้ครับ เอามาดูนี่ครับ ได้มาในนามพิษณุโลกนะครับผมพิษณุโลกนะครับผม ต้นนี้นะครับผมพิษณุโลกนะครับ ไม้เขาบอกมาสวนบอกแยกหน่อมานะครับผม นะฮะ ต้นนี้ให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับพิษณุโลกต้นต้นใหญ่ต้นนี้ครับ อันนี้เป็นบางใหญ่นะครับ <coughs> บางใหญ่ บางใหญ่ต้นนี้ให้อยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับผม
อันนี้น่าเสียดาย
นางเสือดาวครับผมนางเสือดาวครับผม นางเสือดาวสะท้อนแดดหน่อยก็ สวยครับผม โอ้ใต้ใบเขาใต้ใบเขากัดสี ได้ทะลุใบเลยครับผมนางเสือดาวต้นนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นนี้ปล่อยที่สี่ร้อยบาทครับ
สี่ร้อยบาทนะครับนางเสือดาวไซส์ใหญ่นะครับผม เอ่อ ต้นนี้
เหมือนจอมทัพนะ
<coughs> ไม่ใช่ครับผมเป็น
ใช่
เป็นลูกลูกไม้ครับผม
ตัวใหญ่มาก ลูกไม้
เป็นลูกไม้สวยมากครับสายล้างนะครับผม นี่ฮะให้ดูครับแดดส่องหน่อยนะครับ โอ้วันนี้ทำเลไม่ดีเลยครับ
แดดแรงนี่
แดดแรงหน่อยนะครับ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบนะครับฟอร์มใหญ่นะครับลูกไม้ต้นนี้ สวยครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับ นะครับ นะครับเอาช้าๆนะครับเดี๋ยวจะตาลาย ครับแปดร้อยห้าสิบนะครับผม
คิดเลย
ยังไงก็ช่วยกดติดตามอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับผม เอ่อ ก็ติดต่อเบอร์ครับผมเบอร์ของพี่ชายผมนะครับ ครับเดี๋ยวดูเจ้าจักรพรรดินะครับ
สองเจ้าจะพัฒนาหนึ่ง
ครับผม
โอ้ตัวนั้นตัวแรง
เจ้าจักรพรรดิพันสองนะครับนะฮะ
แรงมาก
นะเพชรเจ็ดสีก็พันสองนะครับผม โอ้อันนี้ติดป้ายเหลืองครับผมติดป้ายทุกใบเลยนะครับ อืมพริกกับเกลือห้าร้อยนะครับผม นะฮะเอาขอเบอร์หน่อยครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่นะครับ
เก้าเจ็ดแปดหกครับ
เก้าเจ็ดแปดหกครับผม
แปดหนึ่งแปดครับ
แปดหนึ่งแปดนะครับผมนะครับเบอร์พี่ชายผมนะครับถาวรนะครับผมนะครับ add ไลน์มาได้นะครับผมครับ อ่ามาจังหวัดมุกดาหารนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบนะครับครับเดี๋ยววันนี้ต้องสวัสดี ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ